สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำบักหุ่งใส่กะปูดองเด้อจ้า
น้ำปูเด้อจ้า เป็นน้ำปูของแคปเฮานะคะ ปูนี่ผ่าน อย. มาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง กินแนวใดกินแนวใดก็บ่มีพยาธิเด้อจ้า มี อย. นำ
อย.
อย. จ้า
นี่เด้อจ้า มีแต่โตไข่
และก็ใส่น้ำปูนำเด้อจ้า น้ำปูนี่เป็นรสชาติดั้งเดิมเด้อจ้า รสชาติ อุ๊ย เอาไว้ลงมือเลยบ่
แม่น
เขาบอกว่าไข่นี้มีทุกโตเด้อจ้า น้องวุ้นก็แกะมาแล้วก็มีทุกโตอีหลีจ้า
นัวแฮง
เป็นจั่งใด แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ นัวนำ
เบิ่งพี่น้องไข่
แบบนัวเลยพี่น้อง โตใหญ่ๆ มีแต่มันเด้อจ้า เป็นปูน้ำใสเนาะน้องวุ้นเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นเลี้ยงด้วยอาหารเฉพาะนำเด้อค่ะ
อาหารเฉพาะนำเด้อค่ะ บ่
แม่นจ้ะ ถ้าแซ่บอีหลี พี่น้องอย่าให้น้องวุ้นตั๋วเด้อจ้ะ ถ้าพี่น้องที่สั่งซื้อให้สั่งกับแคปเฮานะคะ
<laughs> อุ๊ย ดูมัน
ไข่ป่นลาวรู้จักบ่ พี่น้องเบิ่งไข่ โอ้ย มันคือมันเด้อจ้า บ่แม่นไข่ ข้าวจ้ำก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง
กินกับตำ กินกับหยังก็แซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ
สงสัยสิได้สั่งเพิ่มนี่
นัวแบบพอดีพอดี เพิ่นดองหยังเหรอวะ
ดองหยัง
เพิ่นดองน้ำปลากวนจ้า
นัวลึกเลย
แบบแซ่บ
หนึ่งกระปุกได้หลายโตแฮงพี่น้อง คุ้ม
แม่นจ้ะ
เอาแบบจ้ำเลยบ่น้องวุ้น
จ้ำก็ได้จ้ะ บ่ต้องใส่เกลือ บ่ต้องใส่หยัง เพราะว่าเพิ่นดองใส่น้ำปลาแล้ว
นัวอยู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นมีความนัวในตัวแล้ว บ่ค่อยเค็มเด้อจ้ะ แต่นัว น้องวุ้นเป็นคนมักนัวอยู่แล้ว เป็นคนมักกินปูนาอยู่แล้วเด้อจ้ะ
แม่น มีแต่โตมีมันพี่น้อง ตรงปก
มีไข่ทุกโตเด้อจ้ะ อันนี้บ่อวย รีวิวตามความจริงจ้า
อึ๊บ ไข่นี่อยู่ทุกหม่องเลยเนาะ
มันคือมัน
เออ มัน น้ำดองกะนัว ปูดองกะนัว
สิเบิดอะ อยากแกะโชว์พี่น้องเด้ กลมกล่อม ว้าว แกะแล้วพี่น้อง
อื้อหือ
พี่น้อง มันคือมันกระปูด้วยจ้ะ
มันล้วน
แม่นจ้ะ
ให้กินได้
กินได้ทุกคนเลยจ้ะ
ทุกวัย
ทุกวัยก็กินได้
หลายโตแฮง อันนี้แค่ครึ่งกระปุกนะพี่น้อง ยังเหลืออีกในกระปุกแบบยังหลายเลย
แม่น เบิ่งให้
ไข่เยอะๆไข่มัน
ไขมันเขาเอิ้นว่ามัน
มันเยอะๆเลย โดยเฉพาะตัวนี้ เงินพี่น้อง
ควักมา
อื
มีชื่อว่า ปูดองน้ำใสแคปเฮาส์เด้อจ้า แบบสุดยอด
ปูดองน้ำใส เป็นปูที่อยู่ในน้ำใสแม่นบ่น้องนุ่น
แม่นจ้ะเพิ่นเลี้ยงนำน้ำใสจ้าเลี้ยงด้วยน้ำใส อาหารนี่เป็นอาหารเฉพาะ สะอาด
ปลอดภัย
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นเอาเข้าเครื่องตรวจเบิ่งว่ามีพยาธิบ่ก็บ่มีจ้ะ เด็กน้อยก็กินได้เด้อพี่น้อง
รับรองว่าบ่เป็น
รับรอง ว่าบ่มี
พยาธิ
แม่นจ้ะ
เอฟเฟกต์บ้านแม่ครับพี่น้อง
เพราะว่า เพิ่นเอาเข้าเครื่องเนาะแบบยังไงมันก็ต้องเห็นน่ะ แต่ว่าอันนี้ ผ่านทุกตัวบ่มีเห็นเลยจักตัวค่ะ
ที่เขาย่อ
แถมยังมีอย.นำเด้อพี่น้อง
อร่อยอร่อย อร่อย
<laughs> เดี๋ยวมันเป็นว่าหยัง
อย. แปลว่าอร่อย
<laughs>
ยังเหลือแบบหลายเลยยังกินบ่เบิดเลย
แม่นจ้ะหนูมุนอิ่มแหละ มาแกะโซ่พี่น้องก็น่าจะโต แบบ ให้เบิ่งเลย ว่า มีไข่ถูกโตอะไรอุ้ยโตใหญ่ๆเบิ่ง หยิบมาโตใดก็ใหญ่ๆ แกะอะไร
อื้อหือ
แซ่บแฮง
ไข่เอ้ยมันหลายแฮง
แม่นจ้ะ
มีแต่มันมันเน้นๆเลย
ปูน้ำใสแคบเฮาเด้อจ้าพี่น้องสนใจกะ สั่งได้เด้อจ้าเป็นของปูน้ำใสแคบเฮาเด้อจ้า
จ้ะ
กินอันใด
สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ตามนั้นเด้อจ้า
จ้า
เราทำให้สนใจ
ขอบคุณแม่ๆ FC ที่เขามากดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า
หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจให้น้องหมุนรีวิวกับเอวายรีวิวกะทักได้เด้อจ้า
จ้ะลำลำรวยๆถูกหวยเลยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ